ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ดูในคลิปของ CAMPZZZ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Horizon Zero Dawn กันต่อเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น part ที่ 3 แล้ว ซึ่งเป็น part ที่เราอัดแล้วก็มีการ mix เสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางเราคิดว่าเวลาเรา mix เสียงนะมันจะรู้สึกว่าอุ้ยโอเคดี แล้วก็พูดแบบมันมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เวลาเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอุ้ยมัน entertain คนได้ดี แล้วก็มันก็สามารถบรรยายคนแต่ละคนได้โอเคเต็มที่นะครับอ่ะมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับกำลัง loading อยู่เพราะว่ามันโหลดนาน แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่ได้โหลดนานเหมือนเกม Final Fantasy นะ เกมนี้โหลดก็อุ๊ยแป๊บเดียวก็ คือมันใช้เวลาน้อยกว่า Final Fantasy พอสมควรนะครับ เอาละครับ เราใกล้ถึงแล้ว มา ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้โหลดเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเซตแบบว่าเหมือนพวกยุคเผ่าแบบยุคนู่นเลย แล้วเวลาซื้อของอะไรพวกนี้คือเราต้องเอาของมาแลกนะฮะ <laughs> แม่มีการเอาของมาแลกด้วยสุดยอดมากเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับกำลัง loading อยู่ loading นานอยู่ กลับมาแล้วครับ อันนี้หลังจากที่เราสู้กับอีตัว The Demon นะฮะ ก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ามันคล้ายๆ พวกแบบเหมือนแมลง อะไรอ่ะเขาเรียกว่าแมงป่องอ่ะ เป็นหุ่นแมลงป่อง อันนี้เราก็ซื้อของแป๊บนึงฮะ ขอดูของก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันอีกทีนึงครับ เราก็ดู Weapon Outfit แล้วก็ดูนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย อ่ะ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้เวลาดูแป๊บนึง แน่ รู้สึกว่าอันนี้เขาจะขายของดีด้วย ของเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ดูเงินซะก่อน เราต้องทำการ trade นะฮะทำการ trade ด่วน ไม่รู้ trade ได้หรือเปล่า อ๋อเขาเจ้าสลิง อันนี้น่าจะเป็นตัวเอาไว้ยิงไอ้พวกสลิงต่างๆนะฮะ เอาไว้ ยิงจัดการ เอาให้ติด curse ติดอะไรของมันไม่รู้ เอาไว้ ทำให้ศัตรูเนี่ยมัน down ลง มันมีของแบบมากกว่าเดิม โอ้โห มี sharp shortbow ตัวนี้นี่ต้องซื้อเลยครับ เพราะว่าโจมตีแรงฮะ เดี๋ยวเราเอาไว้ทางขวาดีกว่า แน่ ได้ละ ต่อไปก็เป็น อะไรดี resource โอ้โห มันต้องใช้ resource ด้วยใช่ไหมเนี่ย มีการแลกของ อ่ะ เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลย วิ่งครับ วิ่ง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  oh yeah ไปขอดีไป จากนั้นเราก็ไปตรงนี้ต่อครับ <laughs> วิ่งใส่ตูดครับ ดูเหมือนว่าทางมันไกลพอสมควรหลังจากที่เราไปสู้กับไอตัวแมลงป่องเนี่ย เราต้องวิ่งครับ มันต้องมีอะไรกันแน่ แล้วก็ เห็นเขาบอกว่า จากนั้นให้เราทำการขี่ อ๋อ รู้สึกว่าเราต้องขี่ตัว Strider นะฮะ อ่ะ เรายิงก่อน ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ไปเลยไปเลย แล้วทางมันก็ขยับไปเรื่อยๆฮะ ไปตาม quest เลย เก็บของ ตรงเนี้ยถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนนั้นกำลังเล่นอยู่แล้วพอเล่นไปเล่นมาเนี่ย รู้สึกว่าเวลาเรา อุ้ยเดี๋ยวลากกระต่ายก่อน ยิง ปุ้งไม่ได้โอ้โหกระต่ายวิ่งเร็วเหลือเกินฮะ ไอของพวกนี้พวกไม้พวกอะไรพวกนี้ต้องเก็บเลยครับต้องเก็บด่วนเลยเพราะว่าถ้าไม่เก็บนะครับเราจะไม่สามารถสร้างธนูได้ฮะ อันนี้เดินโอ้โหใช้เชือกแบบ ใช้ของเก่าผสมปัจจุบัน <laughs> โอ้ยเจอที่ save แล้ว save ไหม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 โอเค save เดี๋ยวเราขอ quick save กันก่อนนะเรียบร้อยต่อไปก็ไปที่ craft ครับ craft ต่อกันเลย จากนั้นเราก็กระโดดหยงหยงได้ไหมไม่น่าจะได้อ๋อ เอ้ย <laughs> อันนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ กระโดดเรียบร้อยครับต่อไปก็ หยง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 โอ้โหเดินแบบ ฝึกครับฝึกเราต้องฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่าเอลอยเขาแบบ เป็นเจ้าแม่ฮันโซครับเพื่อที่จะเป็นเมียฮันโซที่ดีได้ ไม่รู้ว่าตระกูลชิมาดาจาก Overwatch ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเอ้ยโอ้ no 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 มันเห็นแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่ Strider จัดการแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหท่าไทยทีพิซซ่า <laughs> ไทยทีพิฆาตมันเป็นตัวอะไรวะเป็นม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเป็นม้ากึ่งเสือมันไม่น่าจะเป็นม้ามันมองแบบ คือรูปร่างมันไม่ใช่ม้าเลยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่า Strider ตัวนี้มันกึ่งม้ากึ่งเสือ กึ่งโอ้
Just stay out of their way for now.
เหมือนคิรินอะไรสักอย่างเหมือนกิเลน ไม่น่าจะใช่นะอ่ะเดี๋ยวจัดการก่อนอุ้ย จัดการเอา resource ก่อนนะอุ้ยอุ้ยจะทำ Tripcaster อุ้ย ยังไม่ได้อีกยังไม่ตายครับยังไม่ตายยังไม่ตาย อีกรอบหนึ่งโอ้โหช็อตเลยวู้ จัดการ ได้ Strider เรียบร้อยแล้วครับ เก็บไป
Should have brought a cart.
เต็มโอ้ no <laughs> อะไรครับทำไมมันเต็มขนาดนี้โถ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอันอื่นต่อเพราะว่ามันมีอีกเยอะฮะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เห็นเขาบอกว่า มันต้องทำอะไรสักอย่างกับ Strider เดี๋ยวต้องจัดการก่อนเก็บของก่อนดีกว่าอ่ะ เก็บเรียบร้อยเก็บสมุนไพรไปเรื่อยๆเลย อีกไหมนั่นแหละต่อฮะต่อ สมุนไพรนี่สำคัญมากเอาไว้ฮิวของเราเอง อันเนี้ย เก็บต่อเรียบร้อยเอ๊ะอะไรเนี่ยอยู่ๆมีแสงสีฟ้าเฮ้ยมันเริ่มเห็นแล้วทำไม Strider ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ยไม่เอาไงดี คือเอาจริงๆนะ Strider เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยจะโจมตีก่อนคือเห็นแค่แบบมันก็ สงสัยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะชอบกินพืชกินอย่างนี้ตลอดเวลานะ มาเหมือนจะเห็นทั้งฝูงแล้วฮะอันตรายแล้ว เอาไงดี นี่ไงนี่ไงไปนี้ไปนี้ โห มันเห็นแล้ว ใช้อะไรดี ใช้ longbow ดีกว่า
Uh-oh, spotted.
โอ้มัน ยัง มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วแดงแล้วแดงแล้ว นั่นก็จัดการเลยโอ้โหโอ้โหรถเยอะ โอ้โห โดนทีนี้แบบว่าสุดอะ มันวิ่งแล้ว นั่นไงมันวิ่งหนีไปแล้ว ตรงนู้นทำอะไรวะเนี่ย มาตรงนี้เพื่ออะไรกัน ไม่แน่ใจ มา เดี๋ยวลองดูดก่อน เก็บของเรียบร้อยเยี่ยม แล้วไงต่อ craft สิครับคุณพี่ craft เรียบร้อยแล้ว โอเค วิ่งวิ่งวิ่งสายตูดวิ่งสายตูด festival กระโดดแบบเป็นเจ้าเข้า โอเค แล้วนี่ล่ะ อันนี้น่าจะเป็น อ่ะ กดไป แล้วก็ Witcher เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูสิ ไปทางไหนต่อ เนี่ยมันต้องใช้ Strider แล้วก็เห็นบอกว่าให้ขี่ override แล้วจะขี่ไงวะ งั้นเราต้องลองแบบ ลองตุยดิ
Nice and quiet.
โอ้เยี่ยม มันเงียบดี เงียบอะไรครับ เงียบอะไร อ๋อ กดปุ่ม สามเหลี่ยม
Okay, here it goes.
จุก ตุ๋ยพิฆาต
Come on.
yes เรียบร้อยละ ขี่ได้ใช่ไหม
It worked.
กดสามเหลี่ยม โอเค ไปได้
There we go.
อ่ะ แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
Attaboy.
ใจเย็นๆครับ
That's more like it.
ใจเย็น
Yeah!
แล้วจะไปยังไง โอ้ย โดน
Right!
ขี่ไงวะเนี่ยอ้าวมันตีกันแรง มันตีกันเองละ อะไรวะ
<laughs> This Strider is fast!
เดี๋ยวอ๋อ Strider มันโคตรเร็ว
This beats walking.
มันเร็วตรงไหนวะ มันไปไม่ได้เนี่ย คือมันได้แบบ เนี่ยเดินตุ้มเตี้ยมมากเลย มันต้องลองกดปุ่มอะไรบางอย่าง กดปุ่มนี้ก็ไม่ ได้กดปุ่มนู้นก็ไม่ได้
I should try overriding other kinds of machines.
กด L2 ก็มันก็เล็งกดปุ่ม R2
Probably can't ride them all, but I might find a use for them.
R1 R2 มันก็ไทเทพิฆาต โอ้ เอาไงดีวะ จะไปยังไงดี กด เอ้ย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 อะไรเนี่ย ถ้ากด R1 ก็เป็นอย่างเงี้ย ม้าพยศพิฆาตเลย อันนี้ก็ท่าถีบ น่าจะเป็นม้านะ Strider น่าจะเป็นตัวม้า แล้วก็ ตกลงยังไงเนี่ย ต้องกดปุ่มสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม โออ๋อ X X โอเค ไป กดปุ่ม X ได้ครับ ไป ต้องกด X ย้ำๆหลายรอบครับ ถึงจะไปได้ โอ้โห รู้อย่างนี้ อย่างนี้นี่เอง ขอฆ่าหมูก่อน หมูยังไม่ตายก็จึ๊ก โอเคไหม เรียบร้อย เหมือนขี่โจโกโบใน Final Fantasy ภาค 15 เลย มาเก็บครับ ต่อไปขี่ต่อ แหม map ยาว map ใหญ่อย่างนี้ต้องขี่ฮะ ขี่ลูกเดียวเท่านั้น ขี่ไปขี่มา เอ๊ะ อะไรกัน ทำไมมันมีคนอะไรบางอย่าง โอเค เดี๋ยวเราต้อง มันไม่ใช่คนอ่ะ มันอะไรอ่ะ
Sounds of fighting.
เสียงเหมือนกำลังสู้กันอยู่ มันอยู่นอกประตูหรือเปล่า มองดูตัวเองด้วย
Shut up.
ดูเหมือนประตูพังซะแล้วน้ำมันใกล้ๆเลย ใกล้แล้ว โอ้โห โดนเรียบร้อยครับ แล้วก็มันตายเป็นทันทีเลย ทีนี้ก็เจอ โอ้นี่ไง เจ้ามาแล้ว
High Matriarch Teersa said you might know the way to Meridian.
<laughs> จะพูดอะไรถ้าผู้เช่าเทียซ่าได้พูดว่านายรู้ทางไปที่เมริเดียน
The capital of the Carja Sundom?
เมืองหลวงคา จ้างเหรอนี่เธอกำลังหาผู้ลี้ภัยใช่ไหม
You seek exile?
No.
ไม่ใช่ไม่ใช่
A trader named Olin.
คน ทรยศที่ชื่อโอลิน
The matriarchs made me a seeker so I could go after him.
ท่านผู้เฒ่า ได้สั่งให้ฉันเป็น นักแสวงหา ดังนั้นฉันอยากจะไปหาหลังจากที่ตัวเขา
And then you should head north to Mother's Crown.
งั้นเธอจะไปหาที่เหนือโน่นเลยไปที่ มงกุฎ พระแม่ถ้าเธอทำได้ให้คุยกับ
If you make it, talk to Maria.
มาเรียเธอจะบอกทาง
She'll point the way.
ไป
If I make it?
ถ้าฉัน ทำได้
The trail is dangerous.
งั้นเหรอ ทางเดินมันอันตราย
Ever since the War Party massacre,
ตั้งแต่การฆาตกรรมหมู่บ้านใน งานปาร์ตี้ครั้งนั้นดินแดนของพวกเราไม่มี
our lands go unpatrolled and our borders unguarded.
ใครลาดตระเวนและเขตดินแดนก็ไม่มีใครปกป้องเอาไว้
We have no war chief to lead us.
พวกเราไม่มีสงคราม
Isn't that Resh's job?
นั่นไม่ใช่งานของเลสเหรอเออเพราะโซ
Yeah, only because Sona went missing.
น่าไปที่โดยไม่รู้ เรื่องอะไร เลย
I'd go after her myself,
ฉันเลยไปด้วยตัว เองแต่เธอสั่งฉันให้
but she ordered me to hold this gate with my life.
คุมประตูใหญ่ด้วยชีวิตและเรามี
And so I have.
<laughs> มีอะไรนะก็เลือกเป็น Ranger Beyond นะฮะนี่แกพูดว่าทางเดินมัน
You said the trail is dangerous.
อันตรายแล้วทางนั้นมันมีอะไรบ้างล่ะ
What sorts of dangers?
Almost too many to name.
<laughs> มัน มีหลายอย่าง
The killers are still out there,
นะฆ่ามันกระจอยรับ คิดแล้วก็
and somehow they've corrupted the machines, spreading madness.
บางทีพวกเขาก็จัดการเจือปนระบบสัจจกลมันโคตรบ้าคลั่งเลย
Yes,
เอ อดิ
I've seen it myself.
แล้วเห็นด้วยตาเราแล้ว
Bandits, too.
พวกกลุ่มโจรนั่น แหละมันได้ตัด
Cutthroats who snuck across the border to prey on us.
ลิ้นพวกคนที่พยายาม จะข้ามเขตแดนก็ประมาณว่ามีค่าอยู่
The word is,
ตรงแม่น้ำ
there's a camp in the metal ruins upriver.
ที่เมืองเหล็ก ที่พังพินาศละ
Sounds like I need to craft more arrows.
ดูเหมือน ว่าเราจะได้สร้างธนูมากขึ้นแล้วล่ะ ที่สุดฉันต้องไปแล้วล่ะไอ้ลอย
Aloy,
ก่อนที่จะออกไป เดินทางเป็นเมือง
before you make the journey to Mother's Crown and beyond,
มงกุฎของพระแม่และไกลกว่านี้มีโอกาส จะได้เจอค้นหา
is there any chance you could search for Sona?
โซน่าไหม เผ่าของเราต้องการ หัวหน้า
The tribe needs her leadership.
เดี๋ยวเราจะไปตา มหา เธอด้วยตนเอง
I'd go after her myself if she hadn't commanded me to hold this gate at all costs.
ถ้าเธอไม่ได้สั่งเราไป คุมประตูใหญ่ โดยที่มีเบี้ยงเลี้ยง และครั้งสุดท้ายที่เจอเธออยู่ที่ไหนล่ะ
Where was she last seen?
The War Party massacre site,
อยู่ในช่วงที่มี เหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนั้นโ
a wooded hollow across from Devil's Thirst on this side of the river.
พงไม้อยู่ตรงเด วิลเทิร์ชอยู่ตรง ข้างๆแม่น้ำ เธอต้อง สะกดรอยตาม
You might be able to pick up her trail there.
เธอไปเธอไปหลังจากที่นักฆ่าจู่โจมพวกกลุ่มนัก
She went after the killers who attacked the Proving, who killed those we loved,
พิสูจน์ที่ได้ฆ่าพวก พ้องที่เรา รัก แล้วก็พวก มันพยายามจะ
who tried to kill you.
ฆ่าเจ้า
I
เออโอเคโอ เคฉัน
get it, Varl.
get ละว้าวเดี๋ยว ฉันจะไปหาเขา
I'll see what I can do.
โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็คุยกับวาวครับเพราะว่า ตอนนี้ครับเอลอยเนี่ยจะต้องไปที่ตรงทิศเหนือครับเพื่อไปหาตรงอันนี้เลยจุดเครสนะ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรน่าเป็น Mother Crown ก็เหมือนมงกุฎของพระแม่มาครับของเรียบร้อยก่อนที่จะไปศึกสู้ต่อไปนะ ครับ
May the goddess protect.
แต่รู้สึกว่าเราจะต้องไปตรงข้างบนมา ข้างบนนี้ท่าทางจะดำมืดแน่นอนครับแล้วเราต้องการอะไรบางอย่างนะเราต้องการ สัตว์จักรกลครับเพื่อเอาไปขี่ อ่ะเดี๋ยว save ก่อน Quick save Quick save เอาละหลังจากที่เรา quick save เรียบร้อยครับเราก็เก็บของก่อนปุ๊บอย่านั่นแหละอัน
Wow. That is.
นี้เอาไว้ใช้
The world just got bigger.
สร้างธนูนะครับแล้วนี่แหละก็
Also more dangerous.
สร้างธนูเช่นกันเรียบร้อยแล้วก็ อีกรอบโอเค obtain 12 redwood นะฮะไปเดี๋ยวเราไป จึกกระดีกันต่อ นู่นคืออย่างอร่อยนะครับตอนนี้ เรายังไม่มีตัว Strider ที่เอาไว้ขี่เพราะว่า Strider ตอนนั้นคือโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วไงเราเข้าไม่ได้เราก็ต้องใช้อย่างเงี้ยต้องเดินเท้าก่อนแล้วเผื่อเราจะเจอ Strider อีกตัวหนึ่ง เพราะว่า Strider เนี่ยมันก็เดี๋ยวโผล่มาเรื่อยๆครับเราสามารถขี่ตัวอะไรก็ได้ครับแต่ว่าตัวนั้นมันต้องบอกเลยนะว่ามันขี่ได้
Thirsty for rain.
อ๋อรู้สึกว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่นี่เลยนี่ไง
Me, not so much.
Strider Strider โอ้ยมันเห็นแล้ว no ไม่ เวเลย เดินเข้ามาแบบไม่ได้ฮะ มันเริ่มไล่ล่าแล้วเริ่มไล่ล่าแล้วอุ้ยอู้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น Strider น้อง Strider ของพี่น้อง Strider ของพี่ใจเย็นดิโอ้โหโอ้โหท่าทางนางเป็นเมนนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เราจะขี่เจ้าตัวนี้ฮะ เพราะว่ามันไกลเหลือเกิน เอาไงดีต้องแอบซุ่มมาลองดูข้างบนดีว่าข้างบน มันคิดอะไรอยู่ ไม่ก็ไม่น่าจะมี Dead for Boat ไม่เอาฮะเพราะว่าเรา อยากจะขี่เจ้าตัวนี้ อยากจะขี่เจ้าตัวนี้มาก
That's it.
โอ้ก็ไม่ได้ รู้สึกว่ามันต้องไปแล้วเออเรียบร้อย เยี่ยม โอเคเลย แล้วไง แล้วไงครับเนี่ย ก็ยังลงไป เรา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ว่ายทำว่ายทวนลมว่ายรวม โอเค นี่ไงนี่ไงมันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวเจอกระซวกครับเจอพลังกระซวก เราต้องแบบย่อแล้วก็กระซวกแต่เราจะไม่กระซวกครับเพราะว่าเราจะใช้ ดูเลยโอ้อะไร จับเข้าตูดเลย ฟินเฟอร์แล้วเราก็ได้ขี่ <laughs> มาขี่จุกโบไม่ใช่แล้วขี่ม้าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย เดินเรื่อยๆโอ้โหเจออีกแล้ว นั่นไง Strider ตัวเดิม Strider เหมือนกันนะ รีบหนีเลยหรือจะสู้ต้องลองดูฮะ ลองสู้ดีกว่า โอ้ยเอ้าเป็น Tripcaster ไม่ใช่ Tripcaster เหรอวะ มันหนีไปแล้วโถ่เอ้ยจบเลย จะหนีไปไหน ไปแล้วมันไปแล้วจบ <laughs> โอเคพอจบอย่างนี้เดี๋ยวเราไปทำตามภารกิจต่อดีกว่า ป่ะ ขี่ไปเรื่อยเลย ไปหามอเลยนะ แล้วจะไปยังไงเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าใช่ งั้น ย้อนครับ ย้อนไปหา มันจะ แล้วตกลงเราไปตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ โอเคเราต้องลงไปนะฮะ ลงไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ตามทางฮะตามทาง เผื่อจะเจอของดีหมาไม่กัด โอเค เรียบร้อยครับยังไปตรงนี้ต่อได้ รู้สึกว่ามันจะเริ่มดำมืดเรื่อยๆแล้ว เริ่มจะ มันเป็นที่ที่เราไม่เคยไป ใช้ discover อ่ะ save ก่อน
A hunting ground.
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ ฟินนะ
Also looks like a machine hunting place down there.
เขาบอ กว่ามันมีพวก หุ่นจักรกลที่โคตรเจ๋งอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงไหนวะ แต่ไงเราก็ต้องขี่ Strider ไปตรงจุดนี้ฮะ อ๋อ yeah อ่ะ ลงไป
My focus is picking up some kind of signal.
เก็บของ เก็บของเก็บของ โอ้โห
Maybe I can scan it.
มีศพ อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น มันต้องมีอะไรแน่ๆฮะ มีศพอย่างนี้ อ๋อย ดูเก็บไปเก็บไป ไม่มีของนะ แล้ว ไป Strider ไปต่อ ขี่เลย ฟึบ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 สามารถขี่สัตว์จักรกล ได้นะฮะ
Those ruins.
เพราะว่าเรา hack
That must be Devil's Thirst.
อ๋อ รู้สึกว่าซากปรักหักพังนี้น่าจะเป็น
City of the old ones.
Devil Trees มันเป็น เมืองที่
Like the metal world.
มันอยู่ใน ช่วงแบบ Metal World นะ โอ้โห แล้วเราต้องไปตรงนี้เรายังไงวันเนี้ย โอ้โหดำมืดขนาดนี้ มีแต่เมฆ แต่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย เออ ตัวนี้น่าสนดี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรบางอย่างนะ แต่มีศัตรู ตัวเขากวาง ไม่รู้ว่าเขากวางสามารถขี่ได้หรือเปล่า ว่าจะขี่ดู โอ้ ขี่ไม่ได้ ก็จัดการจ้วงเลย ตุ๋ยตูดพิฆาตอ๋อ ฟิน ฟิน โอ้โห โอ้โห ต้องมีการส่ายตูดกันด้วย แม่เข้าข้างหลัง ไม่ใช่กระเทยแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบเข้าข้างหลังนะฮะ เอลอยเนี่ย เกมนี้กึ่งๆ Metal Gear นิดนึง ไม่ใช่ Metal Gear ธรรมดานี่โคตร Metal Gear เลย สัตว์เป็นสัตว์จักรกลครับ มันเป็น metal นะฮะ
Being able to override you would help.
<laughs> โอ้ นี่เราต้องขี่ไอ้ตัวนี้เหรอแล้วเราจะทำไงกับมันได้
I learned that.
นี่มันกินหรือมันดูดวะ นี่เอ้ย แทงเลยหมั่นไส้ เล่นดูดดินขนาดนี้ อ๋อ เราเก็บของ
I'm still getting a signal from my focus.
มาได้ blaze เพียบเลยฮะ ตัวนี้คือตัวเก็บ blaze ยังดีเยี่ยมเลย blaze ก็คือเอาไว้ craft เพื่อใช้ Tripcaster นะฮะ อ่ะ เก็บไม้ก่อน เก็บไม้ไปเรื่อยๆ เก็บ lightwood เดี๋ยวขี่ไป เข้าไป ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากครับ ไปเปิดแผนที่กัน หรือเปล่า
It's
<laughs> โอ้โห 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 อะไร เนี่ย
Just described.
ยีราฟ
The signal keeps becoming
ยีราฟ no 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 อ๋อมันอยู่ตรงหัว
I need to get up there.
โอเค เราต้องขึ้นไปข้างบน quest ใหม่มาแล้วฮะ เราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ให้ได้ แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้โห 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 มาออกก่อนเราต้องใช้สมองนะฮะ เกม Monster Hunter ชัดๆตัวนี้ไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรมันน่าจะเป็นเหมือน มันเป็นสัตว์กินพืชนะยีราฟตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องดูกัน โอ้โหยีราฟตัวใหญ่มาก โอ้โห แล้วเราจะ จัดการไอ้ตัวนี้ยังไงวะ เฮ้ย Watcher เห็น เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นเดี๋ยวได้จัดการแน่ มาเด้ตัวเสือกใช่ไหม Watcher ก็ Watcher แล้ววะ โป้งเดียวลด90 เยนตายไปเลยโอ้โห
No space.
มาดูด แล้วก็ไปตรงนี้ต่อ เดี๋ยวมี Watcher มันเนี่ยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้คิดไม่ออก เดี๋ยวนี่เข้านี้ เฮ้ยทางขึ้นนี่ไงน่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่เราลองตุยก่อน เราต้องเข้าไป นี่โดนเหยียบทีนี่ตายแน่นอนอ่ะหรือเปล่า คือมันเดินแบบเดินแบบคู่อย่าง
Not enough handholds to climb those legs.
นี้
There must be another way.
เอาไงฮะเราต้องหาทางเพิ่มเติมฮะ หาทางที่มากกว่านี้ ไอ้ทางที่มากกว่านี้คืออะไรไม่รู้ เราต้อง the clean route ไม่น่าจะใช่ โอ้ยมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเราค้นหาก่อน แล้วทางไปตรงฝั่งนู้นแล้วเรา คือ เราต้อง เนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆชาวนี้มันเป็น quest แล้วพอเราเดินไปมันก็เริ่มเปิดแผนที่แต่มันยังเปิดไม่สุด เราต้องโอ้ย Watcher ใจเย็นๆเดี๋ยวเราเอา มันต้อง ยังไงเนี่ยเล่นไอตัวเนี้ย เหมือนว่าเราต้องขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราไปตามตูดมันก่อน ลองยิงดิมันไม่น่าจะได้เพราะว่ายิงไปนี่เดี๋ยวมันกระทืบตายแน่เลย
Got too much already.
Sparkle ก็ใช้ไม่ได้มันครบแล้วมั้ง เดินไปเดินไปสะกดรอยสะกดรอยก็สะกดไม่โอเค วะจะทำไงดีเนี่ยมันเดินทีละสองขาแบบนี้แล้วมันไม่สนใจใครเลยแล้วมันมองไม่เห็นอะไรเลยด้วย ตัวนี้ต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะ ลองยิงแต่ขี้เกียจยิงว่ะเดี๋ยวมันกระทืบเราแล้วเราตาย แล้วเราต้องยิงไอ้ตัวชื่อนี้ก่อน ใจเย็นใจเย็น สังเกตเหรอสังเกตเหรอพวกเสือก แกไปแม่ ชอบเสือกพวกเนี้ย Watcher เนี่ย แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย นี่ไง Watcher อีกอะ Watcher ทำไมอะโป้งเดียวแตกทำไม
Varl said War Chief Sorna went after the killers from the Proving.
มา เก็ บ โอเค
Maybe I should try to find her.
แล้วขึ้นข้างบนกัน น่าจะตอนมืดแล้วเขียวๆอย่างนี้ อ๋อทาสานมา เองโอ้ย
Should be able to jump onto the Tallneck.
โยโยโยโอเค น่าจะขึ้นในตรงนี้ มันต้องมีทางโอ้ยโอ้ยโอ้โห Watcher เหรอโอ้โหรถขนาดนี้วนไอ้ Watcher เฮ้ยเฮ้ยไบเฮ้ย Blind Guardian เอ้า ตัวนี้ใช้ท่า Blind Guardian เนี่ย โอเคพังมาแล้ว Watcher นี่ตัวกากมากอะ ถือว่ากากสุดนะในบรรดาพวกสัตว์จักรกล ไว้ค้าพวกของ แล้วไปอย่างไรเนี่ย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ งั้นตรงนี้โอเคน่าจะได้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไง โอเค โอเคน่าจะอ๋อน่าจะเป็นตรงนี้มั้ง แต่เราไม่รู้ ต้องสำรวจ ก่อน
This should be a good spot for jumping onto the Tallneck.
ตรงนี้จะเป็นจุดที่ดีที่เราจะได้ข้ามไปหาไอ้ตัวนี้ หาไอ้ตัวยีราฟนรก น่าจะมีรูตรงนี้ต้องรอนี่ไงมันรออยู่ตรงฝั่งนู้นแล้วมันอยู่นู่นเลยนะเราไปไม่ได้เอาไงดีเนี่ย อ่ะสแกนก็ไม่เห็นจะได้ ไปที่เกตตรงนี้ โอเค กระโดดก็กระโดดไม่ได้ what the fuck เนี่ยเราต้องรอตรงนี้เดี๋ยวให้มันเดินก่อน เดินก่อน โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะฮะรอให้มันแล้วเราก็ค่อยกระโดดเลย แล้วลงเนี่ยเรารออยู่นี่นะ เดี๋ยวมันเห็นโอ้เป็นยีราฟนะครับ โอ้ยลงเอ้ยเฮ้ยโอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ยต้องลงใหม่เลยมาเอาใหม่ อยู่ๆตกหลุมรัก ตกหลุมรักซะงั้นไม่ใช่แล้ว เสี่ยวเรียกพี่ก็มาโอเคเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้กัน โอ้โหตกหลุมซะงั้น ตกหลุมไม่ตกอะไรนะตกหลุมแบบหลุมอะไรก็ไม่รู้อะ หลุมของความเอกอะเลื่อนเรียบร้อยไอ้ตรงนี้จำได้เลยอย่าได้เข้าใกล้นะ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง yes เรียบร้อยป่ะเราขึ้นไปตรงนี้กันนะ นี่น่าจะกระโดดกระโดด กระโดดปุ๊บโอ้อย่างนี้นี่เอง
Made it.
เอาละได้เวลา
Now to climb up to its head.
ปีนตรงหัวซะละโอเคขึ้นไปเรียบร้อยครับนี่เอลอยของพี่กระโดดห้อยโหนเป็นกายกรรมแล้วไงต่อขึ้นไป ขึ้นอย่างกับเบเบดเลย นี่มัน Revolution หรือเปล่า ตรงนี้เหลืองๆจำได้ แล้วก็จัดการแฮกฮะแล้วอะไรอึส มันคืออะไร เสียใจด้วยนะ มันใช้เวลานานมากเลย โอ้โห เอ้ย ถ้าทางแฮกนานนะเนี่ย โอเคได้แล้ว แต่เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห นี่คือทางใช่ไหมเนี่ย โอ้แสดงว่านี่คือตัวเปิด map นะ
Along its path,
โอเค ตัวเปิด map ตัวนี้นี่เอง
sense but ceased.
แล้วกด rappel down อ่ะ ลงไป ลงยังไงวะ ตอนนี้ได้ quest เรียบร้อยแล้ว ลงไป Yeah to be earned first tonic of legend เรียบร้อยแล้วอะเดินไปเดินไป โอ้โห นี่อย่างนี้นี่เอง ตัวเปิด map จริง ๆ ด้วย เพียบเลยฮะ เราเห็น แล้วก็เราจะเห็นตัวเปิด map ตัวนี้อีก ตัวยีราฟนะ ยีราฟเอาไว้เปิด map แต่ว่าน้องหมู หิว อยากกินหมู โอ้ยอยากกินหมูอู้อู้เรียบร้อย <laughs> หิวพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวไปหาตัว Strider กันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตรง quest กันต่อแล้วไปะไม่รู้ Strider อยู่ตรงไหน Strider น้อง Strider ของพี่ ถ้าหาไม่เจอนี่พี่ต้องไปยาวเลยนะ ไม่รู้ Strider มันอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง หาก่อน อ๋อ โอ้โห โอ้โห มันมีแบบ มันกว้างไกลมากฮะ ไปตรงนี้ new quest อ๋อเนี่ย Bellowback Bellowback ตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป็น มี Strider มีสัตว์ตัวใหม่ด้วย เดี๋ยวต้องเช็คก่อน โอเค มา งั้นเรามองไม่เห็น งั้นเดี๋ยวเราหา Strider กันดีกว่า ไปที่ Strider กันแล้ว ไปล่า Strider กันตัวใหม่นะ <laughs> เพราะตัวนั้นคือเราไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวขอ save แป๊บหนึ่ง save แบบ manual เลย เพราะว่ามันใช้เวลานานแล้ว เลเวลเราก็เยอะด้วย ไป โอเค manual save เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ไปหาตัวนี้กันนะ โอเค สแกนนี่ไง Strider เพียบ หรือเปล่าวอเดอร์ตัวอะไรวะดอเดอร์เนี่ย เนี่ย Strider เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง Strider มาก่อนตัวไหนที่ชอบแบบหันข้างหลัง นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เราเล็งเอาไว้ เดี๋ยวจะได้ขี่ ขี่แล้วก็ไปทำ quest กันต่อเลยนะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็จัดการกระซวกแฮกไม่ได้ อ้าว ฟินฟิน เริ่มฟินแล้ว เริ่มฟินแล้ว เรียบร้อย แฮกสำเร็จป่ะ ในเวลาขี่กันเลย yeah ไปอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้โห ไกลมากไกลมากอย่างงี้ต้องไปเรื่อยๆนะฮะ เอาล่ะอันนี้เราตัดมานะครับเพราะว่ามันนานมากงั้น กระซวก เพราะว่าตัวนี้สไตเดอร์มันพังไปแล้วงั้นเอาตัวใหม่ดีกว่านี่ ไปขี่กันต่อพี่น้อง อ้าวไปไม่ได้เอาเกิดอะไรขึ้นสไตเดอร์เมาเหรอง่วงนอนเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคใกล้ถึงแล้วพี่น้องใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงจุดนัดหมายแล้วอีกไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น มา โอเคถึงแล้ววู้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว กำลังหาหมู่บ้านอยู่นะตอนนี้ อุ้ยสไตเดอร์เห็นหนีก่อน <laughs> โอเคถึงเรียบร้อยครับก็ต้องจบกันใน part นี้ครับเดี๋ยวมาต่อกันนะใน part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Alone.